สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Primal Quest หรือ Elf Explorer กัน เกมโปเกมอนนะครับมือถือนะครับ อีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าเล่นมากๆ วันนี้นะครับจะพามาดูไกด์การหาไอเทมชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นไอเทมอะไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ผมจบ เขตคันโตเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะไปเขตโจโต แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเขตโจโตเนี่ยผมมีไกด์หาไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่มีชื่อว่า EXP Candy นะครับ ถามว่า EXP Candy เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรใช่ไหม EXP Candy เนี่ยมันเอาไว้ใช้นะครับ ในการอัพเลเวลนะครับของโปเกมอนเนี่ย EXP Candy ก็คือหน้าตาแบบนี้ ก็จะมี EXP Candy ที่เป็น สีฟ้านะครับ สีฟ้าเนี่ยจะให้ EXP 100 หน่วยนะครับ แล้วก็สีม่วงจะให้ 800 แล้วก็สีเหลือง 3,000 แล้วก็แรสุดเลยก็คือพื้นหลังส้มๆ แดงๆนะ จะได้อันละหมื่นนะครับ ซึ่งในแต่ละอันเนี่ยมันก็มีวิธีการหาอยู่ ซึ่งผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆ เวลา เราจับโปเกมอนมาใหม่ หรือเราจะดันเลเวลนะครับของโปเกมอนเอง แล้ว EXP Candy มันไม่พอเนี่ยนะครับ มันหาจากไหนบ้าง ซึ่งผมมีอย่างละเป็นพันๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีวิธีหานะครับ โอเคก็มาดูกันได้เลย เริ่มต้นนะครับแบบ basic basic เลยก็คือการทำ quest นะครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย quest เล็กๆนะครับ ก็ มันคือวิธีแรกเลยก็คือ main quest นะฮะ main quest เนี่ยนะครับจะมีให้เราตลอด ไม่ว่าเราจะทำ quest ไหนก็ตามนะครับ quest เล็ก quest น้อย หรือว่าทั้ง quest ใหญ่นะครับ มันจะมี EXP Candy Size S ให้เราตลอดนะครับ ตรงนี้เนาะ เวลาเราผ่าน quest เนี่ย1 2 3 4 ก็คือทุกอันเลย จะมี EXP Candy ให้เราหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นฟ้าพื้นม่วงเนี่ยมีหมดนะฮะ แล้วก็ ไล่ไปเรื่อยนะเดี๋ยวดูนะนี่ที่ผมผ่านมาแล้วนะครับเนี่ยจะมีหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีแรกนะฮะวิธีที่2ครับไม่ใกล้ไม่ไกลครับก็คือ side quest นะฮะ นี่ side quest ก็จะมี EXP Candy ให้เราด้วยแต่นะครับมันไม่ได้มีทุกอัน มันจะมีแค่บาง quest นะฮะก็เราก็ไล่ดูเอา ส่วนใหญ่มันจะเป็น quest สีเหลืองนะครับ quest สีเหลืองนะดูดิ quest สีเหลืองจะมีตลอดนะฮะ เห็นไหม quest สีเหลืองจะมีตลอด แล้วก็มี quest บางสีก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไล่ดูเอา มันก็ทำไม่ยากนะครับ side quest ได้ทำง่ายมากๆนะฮะ ก็ได้ EXP Candy ตรงนี้ไปนะครับ วิธีที่3นะครับ มันจะอยู่ที่ Daily Quest นะฮะDaily Quest อยู่ตรงไหนครับ ให้เราเลื่อนดูนี่ครับ สุ่มกาชานะครับ มันจะมีบางอันที่มีเนี่ยนี่มีเห็นไหม fighter เนี่ยไล่ไปนะ EXP Candy นี่พื้นสีเหลืองเลยเห็นไหม ไล่ไปปะเนี่ยทำเลย อันเนี้ยไม่ต้องห่วงเราต้องทำทุกวันอยู่แล้ว ตรงนี้เนาะอย่าลืมมาทำด้วย แล้วก็ถัดไปครับ Buddy Quest นะฮะ Buddy Quest เนี่ยมันจะมีตามช่วงเวลานะครับ ก็จะมีช่วงตั้งแต่เช้ายันแบบหัวค่ำหน่อยนึง แล้ว quest มันก็จะหายไปสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะอีก 43 นาทีมาถึงจะ reset ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว 4 วิธีครับ วิธีถัดไปวิธีที่ 5 เนี่ยมันจะอยู่ใน shop นั่นเองอยู่ในร้านค้านะ ก็ในร้านค้าเนี่ยมันจะมีเพชรให้เราซื้อได้นะครับ นี่ครับจะอยู่นี้นะครับตรงร้าน friendly นะครับร้าน friendly เนี่ยก็จะซื้อได้ในราคา 30 เพชรนะครับนี่ซื้อได้เลย 30 เพชร 100 เพชรนะครับแล้วก็ 400 เพชรจะซื้อตัว rare ได้เลยนะเนี่ยก็มาซื้อได้จากตรงนี้นะครับ โอเคไหมตรงนี้ส่วนร้านอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ จะเป็น item เฉพาะทางไม่เกี่ยวกัน ดูเฉพาะร้าน friendly อย่างเดียวพอ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีที่ 5 วิธีที่ 6 ครับ มันจะอยู่ในหัวข้อ welfare นะครับ หัวข้อ welfare อยู่ตรงไหนใช่ไหมหัวข้อ welfare ทุกคนเคยจำได้ไหมว่าหัวข้อที่เคยเราไปเคยกดโค้ดกันเนาะนี่ครับมันจะอยู่ตรง level gift นะฮะเนี่ย level gift ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีอยู่ เมื่อเราเลเวลถึงขั้นอย่างนี้เรา25เนี่ย จะได้พื้นเหลืองเลยไซส์ M ทั้งหมด 10 ชิ้นอย่างเงี้ยไล่ดูเอา นะครับผมตรงนี้เนาะ ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีที่ 7 นะฮะวิธีที่ 7เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ achievement นะครับ มันเป็น achievement ที่เป็นโปเกมอนนะ เดี๋ยวผมพามาดูนี่ครับ achievement ตรงนี้ที่เป็นรูปตราตรงนี้นะฮะ มันจะอยู่ตรงหัวข้อที่เป็นโปเกมอนนะฮะนี่อันแรกเลยแหละโปเกมอนนี่ครับเนี่ย ของรางวัลตามนี้เลย ถ้าไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้ได้มันมานะ ให้เรากดคำว่า go นะครับ มันจะเปิด quest แล้วฮะจะทำ quest ให้เรานะครับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับไล่ดูมีเยอะเหมือนกัน นะครับ ถัดไปครับวิธีที่ 8 กันดีกว่า วิธีที่ 8 มันอยู่ในกิลนะครับ ก็ให้เข้าไปในส่วนของกิลเรานะครับ ซึ่งในโอเคในกิลเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้เราทำมากมายนะครับ ก็ทำภารกิจนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ร้านค้ามอเมอร์เนี้ยเดี๋ยวมันก็จะมี reset ของมาให้ แล้วก็ทำ quest ต่างๆนะครับ ได้รับในส่วนของเนี่ย EXP Candy เห็นไหมครับเนี่ยไล่ทำไปได้เลยนะครับ จะมีเยอะมากๆนะครับ ไล่ทำไปเลย มันก็จะเหมือน Daily Quest ข้างนอกแหละ แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ Quest Guild โดยเฉพาะ เพราะนั้นให้เราเข้ามาทำด้วยนะครับ มันสิ่งที่เราต้องทำแต่ละวันละ เราจะได้ EXP Candy ไปเป็นของรางวัลนั่นเองครับ ถัดไปนะครับก็วิธีที่9เนี่ยเป็นวิธี basic ที่หาได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็คือการที่เราเข้าไปในส่วนของ PVE นะครับ แล้วก็ไปที่ Trainer Battle นะฮะนี่ครับ ให้เรากดเข้าไปนะฮะ มันก็จะมีเทรนเนอร์ที่เราเคยนะครับผ่านการประจนภัยมาแล้วนะครับ แบบ 3 ดาวเต็มแล้วกดกวาดล้างได้เลยเนี่ยคุณจะได้รับในส่วนของ EXP Candy มาแบบนี้ครับ เยอะมากๆนะครับ ตามจำนวน stamina ที่เรามี เราก็กวาดล้างไปเลยแม้กระทั่งในส่วนของ เทรนเนอร์ที่อยู่ระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปเจอเนี่ย เวลาสู้เสร็จเราก็ได้รับอยู่ดีนะครับ ตรงนี้เนาะ ต่อมาครับวิธีที่ 10เนี่ยก็ มันจะอยู่ตามถนนหนทาง คือไม่รู้ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่า มันจะมีพวกโปเกบอลนะครับอยู่ตามทางเงี้ยเออเนี่ยเจอพอดีเลย นะครับ เราก็เดินไปเก็บได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปเก็บไปนึง เนี่ยเดินไปเก็บนะตรงนี้ นี่ครับ ทุกคนสังเกตตัวหนังสือนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเนี่ยครับ มันจะมีในส่วนของ EXP Candy drop ให้เราด้วย เห็นไหมครับ มันจะเขียนว่า size S 1ชิ้น เห็นปะนี่คือวิธีที่ 10 นะครับผม ต่อมานะครับ เป็นวิธีที่ 11 แล้วกันนะครับ วิธีที่ 11 เนี่ย ผมลืมบอกไปมันจะอยู่ตรงดาวตามด่านต่างๆนะครับ แหมเลยไปได้ไงเมื่อกี้ก็กดไปแล้วรอบนึง นี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับดาวตามด่านเห็นปะ5ดาว 10 ดาว 15 ดาวเนี่ยมันก็จะมี drop ข้างบนด้วย นอกเหนือจากการที่เรากวาดล้างแบบสำเร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเราผ่านแบบ สมมติแบบนี้มีทั้งหมด 30 ดาว เราสู้ 10 คนคนละ 3 ดาวอย่างเงี้ยเราก็จะปลดล็อกกล่องข้างบนด้วยนะโอเคแล้วตรงนี้ ต่อมาวิธีที่ 12 เนี่ยมันจะอยู่ในระบบ Tera นะครับ ระบบใหม่ของ Gen 9 นะฮะ อยู่ตรงไหนนะนี่ Tera Copy ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้แหละมันจะมีตัวEXP Candy Drop ให้เราด้วยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีที่ 13 วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่เยอะที่สุด ในเกมนี้นะครับ ไม่ต้องเติมด้วยนะครับนี่คือวิธีไฮไลท์เลย ก็คือมันจะอยู่ในระบบ PVE นะครับ นี่เข้ามาตรงนี้เลย มันจะอยู่ในนี่ครับ Sun Eevee Copy นะครับ กิจกรรมนี้ผมบอกกันเลยว่าได้โคตรเยอะนะครับ มันจะเล่นได้ช่วง 6 โมงช่วงเช้าอ่ะเอาง่ายๆเลย ช่วง 6 โมงเช้าไม่เกิน 6 โมงเย็นนะครับ มันจะเป็น Sun Eevee Copy ก็คือให้เรามาสู้นะครับ กับโปเกมอนเป็น step ต่างๆ ยิ่งสู้เยอะเลเวลเยอะเราจะได้ของเยอะ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันจะได้ EXP Candy วันหนึ่งเนี่ยเป็นพันชิ้นเลยนะครับ เยอะมากๆนะครับ ให้เรามาสู้ช่วงกลางวันนะ แล้วช่วงกลางคืนเนี่ยเราก็ไปสู้กับตัว Black กลางวันเนี่ยมันจะเป็นเอฟี่นะครับ กลางคืนไอคอนมันจะเป็น Black ตัว Black นั่นนะ ตัว Black กี้อ่ะนะครับ ให้เราเข้ามาสู้นะ ตรงนี้ก็ได้ EP มหาศาลเลย แล้วก็ วิธีสุดท้ายนะครับ ง่ายๆเลยคือเติมเงินนะครับ ไม่มีเลยแค่นี้นะจบละประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับมา ทำ quest ทำภารกิจกันนะครับ เพื่อที่จะได้รับในส่วนของ EXP Candy ไป ซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งโคตรดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำได้ทำสำเร็จเนี่ย ก็จะได้ของEXP Candy อย่างมหาศาลเลย แต่ว่าแนะนำก็จะเป็นในส่วนของตัว EV เมื่อกี้นะครับ EV นะกิจ EV ช่วงกลางวัน 6 โมงเช้าถึง6โมงเย็น อันนี้ได้เป็นพัน นะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับในส่วนของวิธีการหาไกด์ต่างๆ ซึ่งโอเคไกด์ต่างๆของเกมนี้สามารถขอกันมาได้ที่ใต้คลิปนะ อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับไกด์สอนอะไรนะครับ หาของอะไรในเกมนี้เนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาขอกันได้ โอเคครับผมก็ก่อนจะจากกันรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ See you game สวัสดีครับ